สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือชาร์ตเกิดดังนี้เลยนะคะ ชาร์ตวันที่เกิดก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมค่ะ เราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ คุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับฟังได้เช่นเดียวกัน แต่ใดๆแล้วโบมีความรู้สึกว่าอยากให้อิงตามศาสตร์ไทยเนาะ เพราะว่าช่องเราอะค่ะ จะ ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับ สิ่งที่มองไม่เห็นเนาะ แล้วก็ชาวเราเป็นชาวพุทธอะก็อาจจะแบบว่า มีตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตามตัวทุกคลิปเลยนะ ทุกคลิปเลย แต่ก็ถ้าสมมติว่าคุณถูกดึงดูดมาจาก ศาสตร์ใดก็เอาที่เราสะดวกแล้วกันเนาะ ทีนี้ชาวราศีพฤศจิกเนาะ มันเป็นช่วงที่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ โอ้โห ลันลาปาจิงโกะ นะ รู้สึกไหมว่าช่วงนี้ตัวเองแบบรู้สึกลันลา ใช้ชีวิตแบบอ่องๆพอสมควร <laughs> นะ ชาวพิจิกนะ ก็ช่วงนี้ใครที่ส่องพิจิก หรือว่าชาวพิจิกเองเข้ามาดูคลิปนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หากข้อความหรือประโยคใดที่ฟังแล้วรู้สึกมีความสุขก็น้อมรับไปนะคะ หรือประโยคใดที่มันเป็นตัวคุณนะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ส่วนใครก็ตามที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากให้ได้มีโอกาสกด Subscribe กันไว้นะคะ โดยเฉพาะสมาชิกใหม่ๆนะ ช่องเราก็จะพูดเนี่ยแหละเกี่ยวกับเรื่องของพื้นดวงชะตา มี Pick a Card มีการเปิดไพ่ในลักษณะต่างๆนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะได้ รับหรือรู้อะไรแปลกๆใหม่ๆกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด Subscribe กันไว้ เราไม่ได้มีแค่การเปิดไพ่และดูดวงอย่างเดียว เราจะพาทุกๆคนไปมูเตลูในสถานที่ต่างๆ แล้วก็แนะนำเรื่องราวที่ดีๆเกี่ยวกับคนที่มีความเชื่อและความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการบูชาเครื่องรางหรือของมงคลนะคะ สามารถติดต่อไปได้ที่ bo.2317 Line ID ที่อยู่ด้านล่าง หรือใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ช่องทางด้านล่างเช่นเดียวกัน หรืออย่าลืมกดติดตามนะคะ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ก็ดี หรือ TikTok ก็ดีพิมพ์ 8789 พลิกชีวิตคิดบวก BYBO ค่ะอ่ะ เรามาเริ่มพูดกันเลยดีกว่าว่า พฤษภช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะอ๋อขออภัยค่ะ พิจิก <laughs> พิจิก ราศีพิจิกนะ ช่วงวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคม ดวงความรักของคุณ คนโสด คนคุยแบบไม่ชัดเจน คนมีคู่ ช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ขออนุญาตดูเบื้องต้นพื้นดวงภาพรวมของคุณก่อนว่าเป็นยังไงคะ โอ้โห ช่วงนี้รักตัวเองเนาะ โอ้ ทำงาน วางแผนอะไร วางแผนเรื่องการเงิน โอ้เก่งจังเลยปรบมือ ช่วงนี้ราศีพิจิกนะคะ พิจิก เมื่อกี้โบพูดผิดพูดถูกเนาะ ขออภัยเนาะ มันติดพอพานอ่ะ มันมีพฤษภกับพิจิกไง มันก็เลยติดมาอ่ะราศีพิจิกนะคะ ในช่วงระยะนี้เนาะ ตัวของคุณเอง ดวงชะตาของคุณเองค่อนข้างที่จะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน หาเงิน วางแผนชีวิตแล้วแน่นอนค่ะว่าคุณเป็นคนที่ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความมั่นคงทางการเงิน คุณจะพยายามโฟกัสในสิ่งนั้น อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อบ้านซื้อรถด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำสินเชื่อ มีเกณฑ์ที่จะได้ กู้เงิน กู้แบงก์ใดๆก็ดีนะ จะประสบความสำเร็จนะในช่วงระยะนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ไหนเรามาดูกันดีกว่าว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวราศีพิจิก เริ่มต้นกันที่ part แรกคือ part ของคนโสดนะคะ part ที่2จะเป็น part ของคนมีคู่ และ part สุดท้ายนะคะ part ที่3จะเป็น part ของคนที่มีคนรักแล้วนะคะ part ของคนโสด คนคุยไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่ โอเคนะ พูดผิดอีกแล้วอ่ะ สงสัยหิวข้าวแน่เลยอ่ะ เนี่ยเรายังไม่ได้พักเลยในการเปิดไพ่อ่ะพิจิกถ้าพูดผิดพูดถูกวันนี้ขออภัยจริงๆนะคะ วันนี้รู้สึกว่าตอนนี้ คือฝนตกอ่ะ ฝนมันตกตั้งแต่ตอน 4 โมงเย็นเลยนะ ที่เนี่ยนะ คืออากาศ เย็นน่านอนมากแล้วตอนนี้คือหนังตาแบบปิด <laughs> หนังตามันแบบมันจูนเข้าหากันแล้วอ่ะมันก็อาจจะมีง่วงบ้างอะไรบ้างเนาะขออภัยนะคะพิจิกนะ อ่ะคนโสดพิจิกเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ คนโสดพิจิกเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ คนโสดโอ้ย คุณเป็นคนที่มีความหวังเสมอเนาะในชีวิตเนาะ พิจิกช่วงนี้เป็นไงบ้างคะคนโสด นั่นแหละเนี่ยแหละคือตัวคุณใช่เลย นี่แหละคือตัวคุณใช่เลยพิจิกนะคนโสดพิจิก อุ๊ย ขออนุญาตปิดด้วยไพ่นี้ นะคะพิจิกเป็นยังไง พิจิกนะช่วงนี้รักตัวเองเนาะช่วงนี้รู้สึกแบบ พยายามแบบฮิวตัวเองสูงมากพยายามแบบเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองเยอะมากๆเลยนะสำหรับคนโสดนะ กังวลค่ะเป็นคนแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีความรักครั้งใหม่เข้ามาเราก็จะต้องดูดีๆเลือกดีๆแล้วก็เชื่อและศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องของความรักเสมอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเราประสบความสำเร็จแล้วนะสิ่งที่ดีๆจากการประสบความสำเร็จอะค่ะมันจะดึงดูด รักดีๆมาด้วยโดยอัตโนมัตินะคะ โบเห็นหน้าไพ่แล้วโบรู้สึกอะไรรู้ไหมเหมือนคุณมีศรัทธาแล้วก็มี passion แรงกล้าเกี่ยวกับ อะไรบางอย่างในชีวิตอะ นึกถึงเพลงนี้เลยอะ คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง เนี่ย ตัวคุณเลย เนี่ยตัวคุณเลย คุณกำลังเหมือนแบบ คุณกำลังเก็บความ รักความปรารถนาดี ความสุขความโอ้โหคือคนคุณเป็น คนที่สมบูรณ์แบบคนหนึ่งเลย เก็บความรู้สึกพวกนี้ไว้เพื่อรอคอยคนที่ ใช่ ในช่วงระยะนี้ ถามว่าเขามาหรือยัง คุณมีความรู้สึกว่า เซนส์ของคุณบอกว่าคนคนนี้มาแล้วแต่มันบอกให้คุณระมัดระวังตัว มาแล้ว แต่ถามจริงๆเหอะ คุณสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไหมควบคุมความต้องการของตัวคุณเองได้ไหมเพราะว่าไพ่ The Devil ขึ้น ไพ่ The Devil ขึ้นเหมือนคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะ เป็นคนที่เกิดในราศีกันราศีมังกร ราศีกันราศีมังกรราศีเมษสิงห์ธนูราศีกุมด้วย เนี่ยแล้วเขาอะค่ะเป็นคนที่ เติมเต็มเป็นนัก healer เป็นนักเติมเต็มคุณมีความรู้สึกว่าคนนี้ที่เข้ามาโอ้โหทำไมมันแบบ มันทำให้คุณแบบรู้สึกแบบ วูบวาบวูบวาบได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาเข้ามาในช่วงที่คุณกำลัง มืดบอด กับเรื่องบางเรื่องแล้วก็รู้สึกแบบ เอ๊ะมันมีจริงเหรอความรักรักแท้อะไรอย่างเงี้ยมันมีจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยพอคุณได้มาเจอเขาว่าคุณจะมีความรู้สึกว่า อ่ะลองดูสักครั้งเนาะลองดูสักตั้งเนาะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบมันจะสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วโบจะบอกว่าคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยคนที่อยู่ในราศีกันมังกรเมษสิงห์ธนูเนี่ย มีราศีกุมด้วยนะอะราศีกุม โบมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่สามารถคบได้และเป็นผู้ใหญ่และโตแล้วโตกว่าคุณด้วยโตกว่าคุณด้วยแล้วก็ มีความเป็นผู้ใหญ่มากด้วยประสบการณ์แล้วก็อ่านคุณออกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เขาเข้ามาแล้วแล้วทำให้คุณหวั่นไหวไม่แปลกค่ะเพราะเขาคือคนที่ จะมีโมเมนต์ที่ได้เข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนและอยู่ยาวด้วยคนคนนี้เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณน่ะด้วยคนที่เป็นธาตุน้ำอย่างคุณนะคะก็ชอบความแบบมั่นคง เพราะฉะนั้นโบมองว่าคนคนนี้เขาเข้ามา แบบมี passion กับคุณแน่นอนนะคะแวบแรกคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยคนคนนี้ทำไมดูมีเสน่ห์ดึงดูดจังเลยทั้งๆที่เหมือนไม่มีอะไรเลยเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่ทำไมดูดึงดูดคุณจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะชาวคนโสดราศีพิจิกนะก็ลองดูนะว่ามีคนประมาณนี้เข้ามาในชีวิตหรือเปล่าถ้าเป็นในช่วงระยะนี้ก็คุยคุยคบคบหากันดูได้นะคะไม่ผิดไม่ผิดนะก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเลยแหละนะต่อไปนะคะไปที่สถานการณ์ความรักของคนที่ สถานะไม่ชัดเจนสำหรับชาวราศีพิจิกนะเมื่อสักครู่นี้นะคะถ้าเกิดว่าตรงกับใครยังไงคอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะเพราะว่าโบดูหน้าไพ่แล้วโบเห็นความรู้สึกแบบ เฮ้ยมันดีอ่ะมันดีอ่ะรู้สึกดีๆกับหน้าไพ่เมื่อสักครู่เนี่ย นะรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีๆในหน้าไพ่เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะอ่ะคนคุยไม่ชัดเจนเนาะของชาวราศีพิจิก ไพ่สามไม้เท้าขึ้นมาแล้ว <coughs> ขออภัยค่ะ ช่วงนี้เนาะพิจิกเนาะThe Hangman ขึ้นมาทำไมอีกเนี่ย อ้าวไพ่10ดาบขึ้นมาอีก พิจิก พิจิก กำลังดีลกับคนที่ ไม่ คือคุณกำลังดีลกับคนที่เขา อายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่า เหมือนคนคนนี้ค่ะเขาอายุน้อยกว่าคุณ แล้วเขาก็เป็นคนที่ ดูแลตัวเองดี <laughs> อายุน้อยดูแลตัวเองดี ถ้าอายุมากกว่าคุณก็แสดงว่าเขาอาจจะแต่งตัวเด็กหรือว่าหน้าเด็กกว่าคุณ หรือถ้าเดินคู่กันอ่ะ คนอื่นอาจจะมองว่าเขาอายุเยอะคุณอายุเยอะกว่าเขาอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเขามีวุฒิภาวะ ทางความคิดที่ไม่ได้โตเท่าคุณอะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเท่าที่ดูจากหน้าไพ่เหมือนคุณกำลังดิวกับคนที่ เหมือนเด็กๆอ่ะเหมือนเป็นโมเมนต์เด็กๆยังไม่โตอ่ะ ความคิดยังไม่ได้โตเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังไปเรื่อย ไม่มีความมั่นคงในชีวิตเลย และในการคุยกับคุณกับเขาเนี่ย โบมองว่า ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย มันมีการทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้วทำให้ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ ทะเลาะกันแบบรุนแรง แต่ว่าเหมือนแบบ พูดหรือสื่อสารที่มันทำให้แบบมันทิ่มแทงใจกันนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเค ทั้งที่โบมองว่าเขาก็มีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณนะ แต่เท่าที่มองแล้วว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ เข้ามาเพื่อ 100% กับคุณสักเท่าไหร่เหมือนเข้ามาหวังผลหวังอะไรบางอย่างในตัวคุณเท่านั้นเองอะ เหมือนเป็นรักทางไกลไหมอะคนคนนี้เหมือนเกิดในราศีมิถุนตุลกุมนะคะชาวพิจิก ราศีมิถุนตุลกุมนะมีราศีเมษ สิงห์ธนูด้วยแล้วก็เห็น energy ของคนที่ เป็น ราศี กันด้วยนะ คนคนนี้ ถ้าให้ พูดตามความจริงเลยนะเหมือนเขาหวังอะไรบางอย่างในตัวคุณ เหมือนหวังเกี่ยวกับเรื่องของ ทุกอย่างเลยอะเหมือนหวังทุกอย่างในตัวคุณเลยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอย่างว่าเรื่องความรู้สึกที่เขาอาจจะให้คุณน้อยกว่าที่คุณให้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องเงิน มันเป็นโมเมนต์ประมาณนี้ตัวคุณก็รู้สึกว่าสับสนนะช่วงเนี้ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ ปลดล็อกตัวเองนะเหมือนคุณจะบล็อกตัวเองจะปิดกั้นตัวเองไม่ให้ความรู้สึกมันมากไปมากกว่านี้เหมือนคุณพยายามข่มใจตัวเองแต่ถามว่าคุณยังรู้สึกโอเคกับเขาไหมรู้สึกโอเคกับเขาอยู่แต่พยายามแบบขอให้มันอยู่แค่เท่านี้ก่อนนะอย่าเพิ่งพัฒนาไปไหนแล้วก็กะว่าถ้าไม่พัฒนาก็ move on ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังดูอยู่กำลังมองในความสัมพันธ์นี้อยู่ว่ามันเป็นอย่างที่คุณคิดจริงๆหรือเปล่าเขากำลังทำพฤติกรรมแบบที่คุณกำลังคิดอยู่หรือเปล่ามันเป็นช่วงที่คุณกำลังทบทวนอยู่อะค่ะว่าคนคนนี้เขา คิดยังไงกับคุณและตัวคุณเองก็จะได้รู้เรื่องที่คุณควรที่จะรู้เร็วๆนี้เพราะว่าไพ่ The High Priestess ขึ้นนะคะสิ่งที่มันมืดมนมันอะไรใดๆอยู่มันจะสว่างขึ้นเร็วๆนี้นะคะชาวพิจิกนะสำหรับคนคุยไม่ชัดเจนนะก็ประมาณนี้เลยเนาะทีนี้เราไปต่อกันที่ เรื่องราวความรักของชาวพิจิกที่มีคู่กันบ้างนะคะชาวพิจิกจ๋าใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาหาโบได้เลยนะแล้วก็วันนี้คนมีคู่ของชาวพิจิกเป็นยังไงบ้างคะความรักของคุณ ความรักของชาวพิจิก ว้าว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  โอ้โห โอ้โห อือหือ ความรักของคุณนะโบมองว่ามันขึ้นดีมากเลย แต่คุณน่ะ คุณกำลังจับผิดคนรักของคุณอยู่หรือเปล่า หึ อะไรหลาย ๆ อย่างมันกำลังเริ่มต้นดีแล้วนะ เขากำลังกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเขาคนที่เป็นคู่รักของคุณนะคะ เหมือนเขากำลังที่จะทำอะไรบางอย่างให้คุณประทับใจ อาจจะด้วยการซื้อของให้ อาจจะด้วยการเซอร์ไพรส์วันเกิด รอเซอร์ไพรส์วันเกิด รอเซอร์ไพรส์โอกาสดี ๆ ให้กับคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นวันครบรอบงานแต่ง อาจจะเป็นวันครบรอบวันที่คบกันหรืออะไรใด ๆ เขาเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับคุณนะ แล้วก็ เขาเองอะค่ะยังมีความรู้สึกว่าตัวคุณในช่วงระยะนี้ไม่เหมือนเดิม เหมือนคุณใจร้อน เหมือนคุณขี้หงุดหงิด เหมือนคุณขี้โมโหหรือเปล่าชาวพิจิก คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าใช่คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ก็ตามดวงชะตาของคุณนะคะเรื่องราวของความรักในช่วงระยะวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมของชาวพิจิกอะค่ะ มันค่อนข้างบอกเกี่ยวกับเรื่องของการที่ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ รู้สึก คิดเยอะ คิดมาก กังวลกับความสัมพันธ์ว่ามันจะไปต่อได้ไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็รู้สึกว่ามีอารมณ์นะ มีเรื่องราวของอารมณ์และการขัดแย้งการปะทะกันเกิดขึ้นด้วย ซึ่งมันน่าจะอยู่ที่ตัวคุณ เพราะพิกัดมันอยู่ที่ตัวคุณไม่ได้ตัวเขานะอาจจะอยู่ที่ตัวเขายังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แต่ว่าใดๆแล้วอะค่ะในความสัมพันธ์นะเขากำลังวางแผนอยู่นะว่าจะทำให้คุณประทับใจกับเรื่องบางเรื่อง เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวพิจิกทุกๆคนนะคะที่มีคู่ที่มีคนรักนะ ใจเย็นๆแล้วก็เปิดใจให้กับความรักในครั้งนี้ด้วยเนาะอย่างนิ่งอย่างงอน เนาะอย่างงอนอย่าแบบ พูดจาแบบแรงๆใส่กันเนาะเพราะชาวธาตุน้ำอ่ะธาตุน้ำอย่างปลายธาตุน้ำอย่างพิจิกอะปากไวมาก ใช่ไหมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ธาตุน้ำพิจิก เป็นพิจิกเป็นปลายธาตุน้ำไง แล้วปากไวมากปากแซ่บมากปากคือถ้าได้พูดอะไรออกมาก็คือบาด แบบคมแบบ แผลลึกอะแผลลึกอะถ้าพูดใส่ใครแบบ นะพูดง่ายๆก็คือเราอะมันปากแซบคนนึงเลยแหละนะพิจิกนะ <laughs> ซึ่งแบบใช้ เขาเรียกว่าอะไรจะพูดอะไรแต่ละคำหนึ่งก็ให้ ใช้สมองให้มันผ่านแบบสมองผ่านหัวใจมาหน่อยอย่าเพิ่งแบบ รีบพูดอย่าเพิ่งแบบผีผามอย่าเพิ่งระบายอะไรออกไปโดยที่เราไม่ได้แบบรู้สึกแบบถึงคนอื่นเนาะว่าคนที่ฟังจะรู้สึกยังไงอะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วอะไพ่พระขึ้นอะคนของคุณอะใจเย็นมากเลยนะ คนของคุณออกแนวแบบใจเย็นน่ะแต่คุณน่ะจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยรักษาน้ำใจกัน แล้วก็ขี้งอนขี้น้อยใจด้วยนะ ก็ ด้วยโชคชะตาของคุณกับเขาอะมันถูกมาให้แบบต้องได้รักกันอะเพราะฉะนั้นให้มั่นใจเถอะว่าความรักที่เขามีให้คุณเขามีให้คุณจริงๆ ไม่อยากให้คุณดื้อเลยนะพิจิกดื้อพิจิกดื้อ คลิปนี้พิจิกดื้อบอกเลยนะพิจิกดื้อมากนะ <laughs> สำหรับคนมีคู่นะก็ลองดูนะคะ ไหนลองมาดูซิว่าไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกทุกคนไหม มาดูกันดีกว่าค่ะว่าองค์พ่ออยากจะสื่อสารอะไรกับลูกหลานนะ พิจิกจ๋าพ่ออยากบอกอะไรคุณคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะบอกว่า อะไรหลาย ๆ อย่างที่พยายามสื่อสารพยายามบอกอะค่ะบอกว่ามันเป็นมุมที่ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถปรับหรือแก้ได้เนาะที่ตัวคุณมันก็จะเกิดผลดี เห็นไหมไพ่พ่อยังบอกเลยไพ่พ่อบอกว่า พิจิกเธออย่าร้อน เธออย่าใจร้อน ช่วงนี้เธอใจร้อน ช่วงนี้ นะเธอดื้อ นะพ่อบอกว่าเธอดื้อช่วงนี้นะ เธอดื้อนะ ก็ มีสติทุกครั้งนะ เวลาจะทำอะไรก็เอา อย่าดื้ออย่าอ๋อง <laughs> พิจิกอย่าดื้อนะ พ่อบอกว่าพิจิกอย่าดื้อพิจิกทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆ จะพูดจะตัดสินใจอะไรก็ใจเย็นๆนะคะ สิ่งที่เรา คิด มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามมีสตินะคะ มีสมาธิกับสิ่งที่ทำแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ตนเองรักด้วยนะ อย่าแคร์ความรู้สึกคนอื่นจนมากเกินไปนะพ่อบอกว่าให้กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองด้วย อย่าสนใจพฤติกรรมหรืออะไรใดๆของคนอื่น ให้โฟกัสมาที่ตัวเองด้วยนะคะ หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองด้วยนะคะนะพิจิกนะก็ประมาณนี้เลยค่ะดวงชะตาของคุณเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักในช่วง วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมค่ะ สุดท้ายแล้วก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกๆคน มีความสุขกับความรักที่ดีๆ และมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองปรารถนากันนะคะ น้อมรับพรกันไปค่ะ สวัสดีค่ะ